ครับเราจะมาติดตามฟังสายของพี่นิ่มกันปัจจุบันนี้อย่างที่ผมบอกว่าพี่นิ่มนั้นอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับเรื่องของ เจอดีที่โกดังเก็บศพเป็นประสบการณ์ตรงนะครับเกิดขึ้นย่านห้วยขวางเป็นวัดวัดหนึ่งก็แล้วกันประมาณสักสามสิบปีที่ผ่านมาครับสวัสดีครับพี่นิ่ม
สวัสดีครับ
นะครับพี่นิ่มตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อ๋อแถวลาดพร้าวครับ
แถวแถวลาดพร้าวนะครับแต่เรื่องที่จะเล่านี้ไปเจอที่วัดวัดหนึ่งอยู่แถวแถวห้วยขวาง
ครับผม ครับผม
นะครับซึ่งวัดวัดนี้คือต้องบอกว่าก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านผมเหมือนกันนะครับย้อนกลับไปประมาณสักสามสิบปีแถวห้วยขวางสมัยนั้นเนี่ยก็ยังเป็นป่าอยู่ใช่ไหมครับพี่
อ๋อครับ ครับผมใช่ครับ
นะฮะยังคงความน่ากลัวไว้อยู่นะครับ
ครับ
แล้วไปเจออะไรเข้าครับที่โกดังเก็บศพที่วัดวัดนี้ครับพี่เชิญครับ
ครับผมก็เรื่องของเรื่องก็คือว่าที่วัดเนี่ยเขาจะมีงานวัดใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับเขาเขาจะมีทุกปีอยู่แล้วแต่ว่าปีเนี้ย
อือฮึ
มันพิเศษหน่อยคือมีวงสตริงเนี่ย
ครับ
แต่สมัยนู้นผมจำไม่ได้แล้วนะว่าเป็นวงอะไรอะนะ
อือฮึ
ก็คือว่ามันดังอะ
ครับ
ตอนนี้อย่างผมด้วยเด็กๆเนี่ยที่อยากจะเข้า
อือฮึ ครับ
แต่ค่าบัตรมันแพงเหลือเกิน
อืม
ตอนนี้ผมกับเพื่อนเนี่ยห้าคน
ครับ
ก็คือผม สามคนเนี่ยจะอยู่ที่วัดห้วยขวาง
ครับ
แต่ส่วนอีกสองคนเนี่ยคืออยู่หลังวัด
อืม
บ้านเขาจะอยู่ติดกับโกดังเก็บศพเลย
ครับ
ก็คือว่าโหหลังบ้านเนี่ยก็จะเห็นโกดังเก็บศพ
อืม
แต่ตอนนี้ถึงปุ๊บ ก็จะทำไงดีจะเข้า เพื่อนผมสองคนนี้เขาก็เลยออกอุบาย
ครับ
ก็ว่าเออบ้านเราอะ อยู่ข้างโกดังเก็บศพ
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดจะจะปีนทางหลังบ้านเรามาคงไม่ได้เพราะเขาเขาทำเป็น เหล็กกั้นไว้
ครับ
ตอนนี้ก็มันมีอยู่ที่หนึ่งก็คือว่าที่ข้างๆข้างๆบ้านเขาเนี่ยจะเป็นกำแพงสูง
อืม ครับ
แต่เฉพาะถ้าเกิดว่าพวกผมปีนขึ้นไปคงปีนไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าต่อตัวขึ้นไปได้
อืม
ก็เลยเอาโอเคไหนๆก็ไหนๆละ
ครับ
ก็ไปกันแล้วกันแต่ตอนนั้นไม่นึกถึงเรื่องเรื่องเรื่องผีนะ
อ๋อ ครับ
ก็เลยไป
คืออารมณ์อารมณ์อยากไปดูวงดนตรีอย่างเดียว
ครับใช่ใช่เพราะเพราะว่าเด็กอ่ะ
ครับ อืม
ตอนนี้มันได้ยินเสียงเพลงก็ยิ่งอย่างอยากเร่งอ่ะรีบรีบไปดูอ่ะ
ครับ
จังหวะที่ไปกันห้าคนเนี่ย ผมก็เดินเดินไปกัน กึ่งเดินกึ่งวิ่งอ่ะ
อืม
ตอนนี้ไปถึงปุ๊บเห็นข้างกำแพงเนี่ยอยู่ประมาณหกเจ็ดคนได้
ครับ
กำลังปีนกันอยู่เลย
อืม
แต่ตอนนี้อย่างคือว่าหกเจ็ดคนนะเขาเป็นอย่างคือว่าคนโตอ่ะพวกผมนะ
ครับ
ตอนนี้ผมก็ ห้าคนก็เดินไปถึง
อืม
เขาก็หันมาเขาถามว่า พวกเองมากันทำไมวะ
ครับ
ผมก็บอกว่าอ๋อพี่ผมก็จะเข้าไปดูดนตรีเหมือนกัน
อืม
เขาก็บอกว่าเอาอย่างนี้พวกเองก็ช่วยส่งส่งข้าขึ้นไปแล้วกัน
ครับ
แล้วเดี๋ยว ข้าขึ้นไปกันแล้วเนี่ยแต่เดี๋ยวข้าจะช่วยดึงพวกเองขึ้นไปนะด้วย
อืมอืมอืม
ก็จังหวะที่พวกผมกำลังส่งขึ้นไปเนี่ย
ครับ
เพื่อนผมอ่ะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ
ได้ครับ
ครับผมก็เพื่อนผมชื่อตูนกับหมูเนี่ยก็เป็นพี่น้องกัน
ครับ
ครับที่อยู่แฟลตนะนะ
อือฮึ
ตอนนี้เขาก็ไม่อยู่เขาก็ยืนอยู่ข้างผมเนี่ย
ครับ
ก็ช่วยกันดันขึ้นไป
อา
ดันขึ้นไปดันขึ้นไปปุ๊บจังหวะที่ดันขึ้นไปเนี่ย ผมมาหันไปมองอยู่ข้างกำแพง
ครับ
ผมเห็นมันอย่างคือริมสุดกำแพงเลยนะ
อืม
ผมเห็นอะไรขาวๆไม่รู้
อืม
อยู่ข้างกำแพงคือว่าสูงเท่ากำแพงเลย
ครับครับ
ผมก็มองดูผมก็จ้องนะ
อ้อ
เพื่อนเพื่อนผมที่ชื่อที่ชื่อหมูบอกเอ้านิ่มทำไมไม่ส่งเพื่อนเราไม่ส่งพี่เขาขึ้นไปละ
ครับ
ก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดันไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอดูอะไรหน่อยนึง
อื ม ครับ
ผมก็มองแต่เพื่อนผมที่ชื่อตูนเนี่ยเขาจ้องอยู่ตั้งนานแล้ว
เขาเห็นก่อนแล้วเขานักเขาตั้งจ้องอืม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 
เขาเห็นก่อนแล้ว อันนี้ผมก็มอง
ครับ
มองปุ๊บอะไรสงสัยก็เป็นผ้ามั้ง
อืม
อ่าโอเคผมก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่สนใจแล้วผมก็รีบดันเพราะผมจะจะรีบเข้าไปดู
ครับ ครับ
ตอนนี้ช่วงที่ดันขึ้นไปเนี่ย ผมก็ด้วยด้วยอย่างคือว่าจิตระแวงอะนะ
อืม
หันไปมองอีก
ครับ
สีขาวตรงนั้นหายไปแล้ว
อืม
หายปุ๊บผมก็มองมองหานะไม่มี
ครับเออ
ไม่มีปุ๊บผมก็ดันจนคนสุดท้ายก็ขึ้นไป
ครับ
ดันคนสุดท้ายขึ้นไปตอนนี้ก็ถึงเหลือพวกผมห้าคนแล้ว
อือฮึ
อันนี้ ผมก็เลยดันเพื่อนผมที่อยู่หลังวัดอ่ะ
ครับ
สองคนขึ้นไป
อือฮึ
จังหวะที่ดันขึ้นไปเนี่ยคนแรกขึ้นไปแล้ว
ครับ
คนที่สองตามขึ้นไป
ฮะ
ตอนนี้ผมได้ยินเสียงโครม
อา
โครมปุ๊บเพื่อนอีกคนก็เพื่อนอีกคนขึ้นไปแล้วเนี่ยก็เฮ้ยเบาๆดิ
เออ
ทำไมต้องทำไมต้องเหยียบอะไรเสียงดัง
ครับ
เพื่อนผมบอกว่าไม่ดังไม่ดังได้ไง กูเหยียบโลงแตกแล้ว
ฮะ
เขาเหยียบโลงแตกนะเพราะว่าโลงมันผุไง
โอ้โฮ เหยียบโลงศพเลยเหรอครับ
ครับผมเพราะว่าโอ้โลง
โอ้โฮ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนหลังผมจะเล่าให้ฟังว่าเป็นไง
ครับครับครับอา
เหยียบโลงแตกแล้วปุ๊บ
อ้อๆ
อีกคนนึงขึ้นมาก็เขาก็เป็นพี่น้องกันนะนะ
ครับครับ
เขาเหยียบไปเขาเขาเขาขึ้นไป
เออ
ดังโครม
เออ
โครมอีกผมก็ตกใจตอนนี้หันไปมองข้างข้างกำแพงด้วยด้วยจิตระแวงอ่ะ
เออ ครับ อือฮึ
คุณแจ็คเชื่อไหมว่าไอ้สิ่งที่สีขาวๆอยู่ห่างตัวผมไม่ไกลเท่าไหร่
อะฮะๆๆ
แต่ว่าเพื่อนผมสองคนที่ชื่อหมูตูนพี่น้องกันน่ะมันยืนมองอยู่ตั้งนานแล้ว
ครับ เออ
แล้ว
มามาให้เห็นอีกรอบหนึ่งเหรอครับ
ครับผมห่างจากห่างจากผมประมาณสองสามคนน่ะ
อืมๆ ครับๆ
ถึงปุ๊บผมได้ยินเสียงคือคือคือ
อืม
คือ ผมก็มองอะไรแต่ผมไม่มองไม่เห็นหน้าไม่เห็นอะไรนะ
ครับๆๆ
คือว่ามันเป็นผ้าขาวๆคลุม
อืม
ถึงผม เอาไงดีว่าผมก็ตัวสั่นไปหมดแล้วล่ะแต่ขนหัวลุกแล้วล่ะ
อืม ครับ
แต่เพื่อนผมสองคนคือว่า หมูกับตูนดึงแขนผมวิ่งสุดฤทธิ์สุดเดชเลย
ครับ
ผมก็ ผมก็ต้องวิ่งตามเข้าไปนะแต่ผมก็ยังหันมองนะแต่ว่าสีขาวผมได้ยินเสียงตามหลังคือคือคืออยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าเพื่อนผมที่ที่ที่ลุยลงอ่ะมันลุยไปแล้ว
โอ้
ผมก็เลยทำไงดีวะเออเอากลับบ้านดีกว่าเพราะผม พูดง่ายว่ากลัวสุดขีดแล้วอ่ะ
ครับ
ผมไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรแต่ว่า ผมก็ยังไงคิดว่ามีคนมาหลอกเราหรือเปล่า
เออ
แต่ไม่น่าเป็นไปได้ เพราะว่ามันตรงนั้นมันมืดมากและอย่าง
ๆ ครับ
แถวนั้นมันเป็นอย่างคือว่ามันเป็นป่า
อา ใช่ครับ
แล้วใครก็จะมาหลอกเรา
ครับ
ครับแล้วถึงปุ๊บ ผมก็กลับบ้านนอนกันนะนะแต่ว่ามันก็ขนหัวลุกตลอดเลย
อืม ครับ
ช่วงเช้าผมไปถามเพื่อน
อืม
เป็นไงมั่ง
ครับ
ไปหาที่บ้านนะฮะ
อืม
เพื่อนผมเปิดหลังบ้านให้ดู
ครับ
คุณแจ็คเชื่อไหม
อือฮึ
โลงแตกอะโลงแตกมานะกระดงกระดูก
อืม
เกะกะไปหมดเลย
โอ้โฮ
แล้วคุณแจ็คเชื่อไหมว่า
ครับ
เพื่อนผมขึ้นไปตอนไอ้คนสุดท้ายขึ้นไปเนี่ย
อะฮะ
ตอนตอนไม่ใช่คนสุดท้ายคนคนแรกขึ้นไปเนี่ย
ครับ
พวกที่ผมส่งขึ้นไปอะนะ
อืม
กันตัวขึ้นไป
ครับ
เพื่อนผมบอกว่าขึ้นไปไม่เห็นใครสักคน
อ้าว ก่อนก่อนหน้านั้นคือมีคนที่ตัวใหญ่กว่าเรา
เพราะว่า ครับหกเจ็ดคน
หกเจ็ด คน
ครับผม
เฮ้ย
ยังไงก็แล้วแต่นะคุณแจ็คพูดถึงนะ
เออครับ อืม
การที่เราดันคนขึ้นไปใช่ไหม
ครับ
และการที่ลุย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 ลงไปเนี่ยการที่เดินเนี่ยมันไม่ไม่ไม่ราบเรียบเหมือนถนน
อืม ใช่ ๆ ๆ
แล้วลุยไปเนี่ยกว่าจะถึงตรงหน้าประตูมันก็ไกลอยู่นะฮะ
ครับ
แล้วถึงปุ๊บเพื่อนผมคนแรกขึ้นไปเนี่ย
อา
ไม่มีใครมาดึงมือเขา
อ้าว
เขาบอกเขาจะช่วยดึงใช่ไหม
อา ใช่ครับ ใช่ ๆ ๆ
แต่เขาไม่ไม่มีใครดึงเขาเลย
อ้าวเออ
เขาบอกว่าเขาไต่กำแพงขึ้นไป
ๆ เออ
ถึงปุ๊บเขาโผล่โผล่ขึ้นไปคือว่ามองไปเนี่ยไม่เห็นใครแล้ว
ครับ โอ้โฮ เออ
ผมก็เลยนึกได้ว่าสงสัยต้องเป็นผีหลอกแน่ๆเลย
ครับ ครับ
เพราะว่าหกเจ็ดคนนะเขาคงจะมาหลอกผม
เออ
แล้วก็ ที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็คงจะใช่แน่ๆเลย
ครับ
เพื่อนผมสองคนนะคือว่าแบบมันจิตแข็งหน่อยคือว่ามันก็วิ่งลุยโลงอ่ะ
อา
วิ่งลุยโลงออกไปนู่นเลยแต่ว่าเปิดหลังบ้านให้ให้ให้ดูโอ้โหโลงแตกบานเลยครับ
เออๆ ครับ โอ้ ๆ แล้วตอนที่ตัวของพี่นิ่มเนี่ยครับ ผลักตัวเขาขึ้นไป
ครับผม
ดันตัวขึ้นไป ตอนนี้คือความรู้สึกที่จับตัวเขาก็เป็นปกติ
เป็นเนื้อฮะเป็นธรรมดา
เป็นเนื้อคนธรรมดา
ครับผม
ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันเย็นเหมือนกับที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาว่า
ครับครับ
เฮ้ย มันเย็นผิดปกติ ไม่
ไม่ไม่ฮะก็สัมผัสผ้าอะไรอย่างเงี้ยธรรมดาฮะ
อืม ครับ อะฮะ
แต่ว่าแบบแบบที่เขาบอกว่าเจอแบบโดนเนื้อเย็นๆไม่ใช่นะฮะ
ครับไม่ใช่อย่างงั้นใช่ไหมครับ?
ครับผมก็แบบ พูดง่ายว่าเหมือนคนธรรมดาทั่วไปที่เราพูดคุยแล้วก็
อืม
โดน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 ตัวกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วถ้ามอง
แต่ว่าผม
อือฮึ แต่ว่าอะไรฮะ
แต่ว่าผมผมดันนี่คือว่าดันโดนผ้านะผมก็ไม่รู้นะก็
คือดันโดนผ้าโดนเสื้อเขา
ครับผมก็หมายถึงว่า
โดนกางเกงเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับก็ก็คือว่าตัวเขานะผมช่วยกันดันดันก้นเขาขึ้นไงฮะ
ครับครับ
ครับ
เออแล้วถ้ามองอีกแง่มุมหนึ่งฮะเป็นไปได้ไหมว่าที่เขาปีนดันขึ้นขึ้นไปเสร็จหมดแล้วเนี่ยเขาคือไม่มาสนใจเด็กคือเขาวิ่งไปก่อนไปดูคอนเสิร์ตอยากไปดูเป็นไปได้ไหมครับ
มันเป็นไปไม่ได้ครับคุณแจ็คเพราะว่าคุณแจ็คอย่าลืมว่าโลงเป็นไม้
อืมอืมอืม ครับ
แล้วโลงวางเรียงกันคือว่าซ้อนๆกัน
ยังไงลงไปก็ต้องเหยียบ
ครับยังไงก็ต้องดัง
ขนาดพวกเราเด็กๆเนี่ยเราเหยียบยังทะลุเลยฮะ
ครับใช่ครับเพราะเพื่อนผมก็ตัวไล่ไล่ผมเนี่ย
โอ้ โอ้ ครับ
เขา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 เหยียบคนหนึ่งก็ดังโครมแล้ว
อืมอืมอืม
แต่พวกนั้นไม่มีเสียงเลยฮะ
ครับ
ผมก็ยังงง
เหมือนเหมือนกับเขาอันตรธานหายไปเลย
ครับใช่ครับ
โอ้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 โห
ก็ตรงนี้ผมก็ผมก็งงผมมาผมมานั่งนึกกันดู
ครับ
มันชัดเลยครับว่าว่าว่าผมพวกผมคือว่าโดนหลอกแน่ๆเลย
อืม ครับ
ครับผม
โอ้โหโอ้โหนะครับต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ย้อนกลับไปสมัยสักสามสิบปีแถวห้วยขวางคุณพ่อผมเล่าให้ฟังเหมือนกัน
ครับโอ้แต่แต่แต่ตอนแต่ที่นั่นคือว่าถ้าคุณแจ๊คเห็นนะก็คือว่ามันแบบ ตอนนั้นน่ะตึกยังขึ้นไม่ค่อยค่อยเยอะ
ครับ
แล้วตรงอย่างที่ว่าในซอยในในซอยก็เป็นป่านะ
ถูก ครับ
ครับผม
สมัยนั้นผมเกิดไม่ทันตอนที่เป็นป่าผมมาเกิดในยุคหลังๆแต่ก็ยังเป็นป่าอยู่
ครับผมครับ
สมัยนั้นผมจำได้ว่าเด็กๆเนี่ยแถวห้วยขวางรัชดายังเป็นป่าบอนอยู่เลยอะครับ
ใช่ครับตอนนั้นคือว่าถนนรัชดานี่เพิ่งจะสร้างมั้ง
โอ้ ใช่ใช่ใช่
เพิ่งจะสร้างฮะแต่แต่ยังไม่เสร็จนะครับ
ประมาณนั้นใช่ครับ ผมจำได้เคยไปวิ่งเล่นตอนเด็กๆมันจะเป็นป่าบอนเยอะๆมืดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับผมยังเคยไปไปจับพวกไอ้ปลาปลาสลิดอยู่เลยฮะ
โอ้ ครับ อ๋อนะครับโทษนะครับตัวของพี่นิ่มนี่อยู่แฟลตเหมือนกันนี่ตอนนั้นอยู่แฟลตอะไรอะครับ
ครับผม แต่สิบสี่ห้วยขวางครับ
ผมอยู่แฟลตสิบสอง
อ๋อใกล้กันครับใกล้กัน
อ่าใกล้ๆกันก็วัดแถวๆนั้นแหละ
ครับผม ครับก็คือว่าลงมาก็เจอตึกคุณแจ๊คแหละครับ
อ่าใช่ใช่ใช่อยู่ติดๆกันเลย
ครับผมครับ
นะครับเอาละครับพี่นิ่มนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะ
ครับผม
ได้ครับพี่นิ่มขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ